สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาสอนเต้นเพลงมองนานๆกันนะคะโอเค เริ่มไปที่ท่าแรกก่อนนะคะให้เราใช้ขาขวานะคะเตะออกมาแบบนี้นะคะเรานับว่าเตะแบบนี้แล้วก็กระโดดเหยียบนะคะให้เราท่องว่าเตะเหยียบนะคะทุกคนอีกรอบนึงนะคะป้ายเตะ เหยียบ อ่าโอเคนะคะทีนี้เราจะเริ่ม เข้าเซตที่หนึ่งท่าแรกเลยนะคะให้เราเอามือขวาขึ้นมานะคะขึ้นมาไว้บริเวณประมาณหน้าผากของเราเหมือนเรามองอะค่ะชำเลืองมองเนาะเพราะว่ามันจะร้องว่ามองนานๆนะคะมองนะคะมือขวาก่อนนะแล้วก็เราจะทำการควงสะโพกนะคะควงสะโพกไปมาอ่าใครควงไม่เป็นก็ดูสเต็ปการควงไปอ่าแต่เราจะต้องย่อลงก่อนนะคะทุกคนนี่เราต้องย่อลงก่อนนะคะแล้วเราก็จะแกว่งสะโพกของเราหรือควงสะโพกของเราเนี่ยให้เรานึกสภาพเหมือนลูกตุ้มอะค่ะเราแกว่งลูกตุ้มเล่นนะคะหรือแกว่งอะไรเล่นสักอย่างหนึ่งไกวเปอะไรเงี้ยนะคะทุกคนนะจังหวะที่หนึ่งนะคะเราก็จะเริ่มนับจากการที่เราแกว่งสะโพกไปทางซ้ายนะคะมือเราขึ้นขวานะแต่เราจะแกว่งสะโพกไปทางซ้ายก่อนแบบเนี้ยนับหนึ่งนะคะแล้วก็มาทางขวานับสองทีนี้จังหวะที่สามนะคะมือของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือเอามือเนี่ยมาลูบไล้ใบหน้าแบบนี้นะคะนี่คือจังหวะที่สามนะคะพร้อมกับแกว่งสะโพกไปด้านซ้ายเหมือนกันนะคะอ่าก็จะเป็นสามแบบนี้นะคะทีนี้จังหวะที่เราจะแกว่งสะโพกมาที่สี่มือเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นเอามาสองนิ้วอย่างเนี้ยค่ะเอามาชี้สายตาสี่ นี่คือสี่มันจะเป็นคำว่ามองเนาะ ทีนี้จังหวะที่ห้าให้เราเอามือออกมาห้าแบบนี้นะคะพร้อมกับแกว่งสะโพกไป อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทวนอีกหนึ่งรอบนะคะมันอาจจะสับสนนิดๆตอนแรกนะแต่ถ้าเราได้มันก็คือก็คือจะแบบโฟลว์ไปเลยนะคะทุกคนลื่นไหลไปเลยนะอ่ะจากเตะนะ เตะ เหยียบ ตามด้วย หนึ่ง สอง จังหวะที่สามค่ะสามลูบหน้าสี่มือสองนิ้วค่ะแล้วก็จังหวะที่ห้าโอเคไหมคะต่อด้วยจังหวะที่หกนะคะให้เราใช้มือทั้งสองข้างของเราชูขึ้นไปฝั่งขวาพร้อมกับโยกสะโพกไปฝั่งขวาแบบนี้นะคะนี่คือจังหวะที่หกนะสะโพกไปขวาก่อนหกเสร็จแล้วจังหวะที่เจ็ดก็มาฝั่งซ้ายค่ะเจ็ด โอเคไหมคะ ทีนี้จังหวะที่แปดนะคะ ให้ลดมือซ้ายแล้วก็เอามาไว้ที่หน้าผากเหมือนเดิมเป็นจังหวะที่มันร้องว่ามองอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้เราก็จะนับว่าแปดนั่นเองค่ะโอเคเซตที่หนึ่งจบไปแล้วเดี๋ยวเรามาทวนเซตที่หนึ่งกันนะคะแต่เราจะเริ่มตั้งแต่เตะเหยียบเลยนะคะทุกคนนะอ่ะพร้อมนะคะ ไปเตะ เหยียบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มือสองข้างค่ะ หก เจ็ด แปด โอเคไหมคะ ทีนี้ขึ้นเซตที่สองต่อเลยนะคะ อ่า โดยเราจะทำการแกว่งสะโพกไปทางซ้ายก่อนนะคะ รอบนี้นะ อ่า ไปตามมือเลยค่ะ หนึ่ง สอง จังหวะที่สามเหมือนกันค่ะ คล้ายๆกันกับรอบที่แล้วเลย ก็คือเอามือข้างซ้ายของเราเนี่ยมาลูบหน้า สาม ตามด้วยจังหวะที่สี่ สองนิ้วค่ะ สี่ และจังหวะที่ห้าเหมือนเดิมค่ะ ออกมา ห้า ตามด้วยหก เจ็ดเหมือนเดิม หก เจ็ด ทีนี้จังหวะที่แปด ตรงนี้จะแตกต่างจากเซตที่ผ่านมานะคะ โดยเราจะทำมือเป็นเหมือนกงจักรนะคะ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราก็จะสอนใกล้ๆนะคะทุกคน มันเป็นการควงมือนะคะ อ่า ให้เราเอามือขวาไว้ด้านหลังแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเปิดมือขวาขึ้นมานะคะ เปิดมือขวาขึ้นมา โดยมือซ้ายเขาก็จะเปิดลงด้านล่างเหมือนกันแบบนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหม ให้เราคิดสภาพว่ามือข้อมือเราถูกมัดนะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราเอาทำให้เห็นด้านหน้านะ อีกรอบนึงนะคะ ทุกคน มือขวาทับไว้นะคะ จริงๆอันนี้มันสามารถแบบตบมือขวาลงด้านหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็ตบมือซ้ายขึ้นได้นะคะ เพื่อให้มันเป็นกงจักรหรือเป็นวงจักรที่เรามองเห็นน่ะสวยๆได้นะคะ ทุกคน อ่ะ เริ่มเหมือนเดิมเลยค่ะ สเต็ปเดิมก็คือเปิดมือขวาขึ้นไป มือซ้ายค่อยๆหงายขึ้นมา เห็นไหม มือซ้ายมันจะค่อยๆหงายขึ้นมา อันนี้ทำแบบช้ามากๆเลยนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ค่อยๆหมุนหมุนเห็นไหม มันก็จะเป็นการหมุนสลับกันเห็นไหมคะ แบบจริงๆแล้วเราต้องทำข้างบนนะคะ
นี้นะคะ
ทุกคน เอามือขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะ ไขว้กันไว้ เสร็จแล้วก็ทำคล้ายๆตอนที่เราทำเมื่อกี้นี้เลยนะคะ เปิดมือขวาขึ้น มือขวาตบไว้ก่อนก็ได้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็ค่อยๆหมุนฟืบ เห็นไหมคะ อ่า แบบนี้นะคะ อีกรอบนึง อ่า ฝึกทำอยู่นั่นเรื่อยๆ จริงๆแล้วมันสามารถทำให้มันแบบโฟลว์เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าในการเต้นในครั้งนี้เนาะ เราก็จะทำแค่แบบเหมือนเป็นรอบเดียวแค่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่านั้นเอง แค่หมุนมาแล้วก็จบแค่นี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าจังหวะมันเร็วนะคะ ทุกคน อ่ะ อีกรอบนึงค่ะทุกคน ไป ค่อยๆหมุนนะ ถ้าใครไม่ทันก็สต็อป แล้วก็กลับไป practice กันอีกนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ นี่คือจังหวะที่แปดนั่นเองนะคะ ทุกคนนะ อ่ะ อีกรอบนึง แถมไปเลย ฟรึบแบบนี้นะคะ ทุกคน อ่า ง่ายๆนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วขึ้นเซตที่สามนะคะ จังหวะที่หนึ่งให้เราย่อลงแบบนี้นะคะ ทุกคน อ่า แล้วก็ควงสะโพกจากขวาไปซ้ายแบบนี้นะคะ ควงจากขวาไปซ้ายแบบนี้นะ ฟรึบ อ่า โอเคไหมคะ แบบนี้เนี่ยนับหนึ่งนะคะ หนึ่งนะคะ ต่อด้วยจังหวะที่สองนะคะ เราจะมาทำการ chest roll นะคะ ทีนี้จากขวาไปซ้ายนะคะ เริ่มจากการผลักอกไปทางขวา แล้วก็ผลักออกมาด้านหน้านะคะ เนี่ยออกมาด้านหน้า ตามด้วยด้านซ้าย แล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิมนะคะ อ่ะ อีกรอบนึงนะ ขวา หน้า ซ้าย ที่เดิมนะคะอ่ะเราต้องฝึกทำเรื่อยๆนะคะทุกคนฝึกทำไปเรื่อยๆฟืบอ่าเห็นไหมหน้าอกเรามันก็จะเคลื่อนไปแบบนี้นะคะทุกคนอ่าทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะไหล่มันก็จะช่วยเราได้นะคะทุกคนนะใช้ไหล่ช่วยได้แต่ถ้าใครทำไม่เป็นก็เอาเท่าที่ตัวเองไหวนะคะทุกคนอ่ะทีนี้แขนเราก็จะกางออกด้านข้างแบบนี้นะคะซึ่งจังหวะนี้มันก็จะเป็นจังหวะที่สองนะสองเห็นไหมคะอ่าตามด้วยจังหวะที่สามเราก็จะลงไปที่การควงสะโพกอีกเหมือนเดิมนะคะจังหวะนี้เราก็นับสามขึ้นมาอีกรอบค่ะขึ้นมาที่อกจังหวะที่สี่เห็นไหมคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาทวนอีกหนึ่งรอบนะคะเซตนี้นะอ่าเริ่มหนึ่งตามด้วยอกค่ะ chest roll สองสะโพกค่ะสามและ chest roll สี่ต่อด้วยเซตต่อไปนะคะยื่นแขนซ้ายต่อออกมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยแขนขวาเนี่ยเขาก็จะตีลงข้างหน้าแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้คือหน้าและหลังนั่นเองนะคะอีกสี่จังหวะก็จะเป็นห้า หก เจ็ด แปดนั่นเองพร้อมกับขานะคะห้า หก เจ็ด แปดโอเคไหมคะอ่ะทีนี้ทวนตั้งแต่เตะเหยียบเลยนะคะป้ายเตะเหยียบหนึ่ง สองอย่าลืมเปลี่ยนค่ะสาม สี่ ห้าตามด้วยหก เจ็ดแล้วก็มองค่ะแปดตามด้วยหนึ่ง สอง สามอย่าลืมจังหวะนี้นะสี่ ห้า หก เจ็ด แปดตามด้วยหนึ่ง chest roll ค่ะสองตามด้วยสาม chest roll ค่ะสี่ตามด้วยท่าต่อยค่ะห้า หก เจ็ด แปดนั่นเองนะคะแล้วก็เหลืออีกนิดเดียวนะคะมือนะคะมือขวาของเราให้ห้อยลงไปห้อยลงไปมันจะสวนทางกับเท้านะคะมือขวาเนี่ยเราจะห้อยลงไปด้านหลังเท้าจะเตะมาด้านหน้าแบบนี้นะคะอันนี้สุดท้ายแล้วนะท่าสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนคือมันจะสวนทางกันแบบนี้เห็นไหมอ่ามือกับแขนสวนทางกันนะคะพอเราห้อยลงไปเรานับว่าและตามด้วยกระดกตูดมาสองครั้งค่ะนับว่าเฮ้เฮ้เหมือนท่าของลิซ่าเลยนะคะอันนี้ก็มีแค่นี้นะคะท่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทวนตั้งแต่แรกจนถึงเฮ้เฮ้สุดท้ายนะคะทุกคนป้ายเตะ เหยียบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชี้ออก ห้า สองมือ หก เจ็ด มองอีกรอบค่ะ แปด ตามด้วยทางซ้าย หนึ่ง สอง จังหวะที่สาม อย่าลืม สาม สี่ ห้า สองมือค่ะ หก เจ็ด แปด กงจักรตามด้วยลง หนึ่ง chest roll สอง ลง สาม chest roll สี่ ตามด้วยตี ห้า หก เจ็ด แปด ตามด้วยห้อยลงมาและเฮ้ เฮ้ อ่า จบแล้วนะคะ ทีนี้อีกรอบนึง เราจะซ้อมอีกรอบนึงโดยที่ไม่ลด speed นะคะ ทีนี้นะ อ่า พร้อมนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ไป เตะ เหยียบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กงจักร แปด ลง หนึ่ง ขึ้น สอง ลง สาม ขึ้น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเฮ้ เฮ้ โอเคไหมคะ สำหรับคนที่จะไปฝึกเต้นใส่เพลงนะคะ คลิปเต้นเพลงนี้เราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างในคำอธิบายนะคะ ยังไงทุกคนก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย